สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับอ่ะมาดูป๋าชาติเขารีวิว
ตีมาเลยหกตันนะหกตันนะครับหกตัน
รถไถกันหน่อยครับ
นะครับ
นี่
ZOOMLION เครื่องยนต์ก็ร้อยสามสิบอันนี้ดูหกสูบหรือสี่สูบเนี่ย
บังเอิญเจอกันครับกับ
อ่ะเอา
ป่าป๋าชาติ
หกสูบนะหกสูบเทอร์โบ
อ่าอันนี้ป๋าชาติอันนี้พี่พี่ทิมนะครับหรือว่ากันนิกาทักนะครับ สวัสดีครับ โอ้โหอันนี้ให้ชมบรรยากาศภายในงานก่อนนะ นะครับเป็นงานอ่า C ซี บี เอ นะครับอ่า Expo สองพันยี่สิบสี่ นะที่ไบเทคบางนานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาชมรีวิวเต็มคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพารีวิวอยู่นะครับแต่ช่วงนี้เดี๋ยวเราดูป๋าชาติเขารีวิวกันก่อนนะครับเราต้องเก็บอ่าความรู้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับจากป๋าชาตินิดนึงนะครับโอ้โห เดี๋ยวจะพามารีวิวนะคันนี้นะครับ ไม่นานเกินรอนะครับเดี๋ยวรอป๋าชาติสายเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวว่าโอลิฟสายมันก็จะเข้ารีวิวต่อเลยก็ อ่าคันนี้นะครับ คร่าวๆเลยมันเป็นรถแทรกเตอร์หรือว่ารถไถอ่าค่าย ZOOMLION นะครับเป็นรุ่น Rs หนึ่งสามศูนย์สี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมบอกคร่าวๆไว้ก่อน นะ เดี๋ยวรอ ชม อ่ารีวิวเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ทีมงาน จาก ZOOMLION นะครับ โอ้ ที่นี่ บรรยากาศภายในงานมอเตอร์โชว์นะครับหรือว่าเขาจัดบูธกันนะครับคือมาหลากหลายค่ายมากเป็นรถอ่า รถเครื่องจักรกลนะเครื่องจักรกลอ่าเหมืองแร่นะครับเครื่องจักรกลหนักพวกนี้นะครับ นี่เลยนะครับโม่ปูนของอ่า ZOOMLION นะครับโอ้โหเยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมดูนะครับมันมีเครื่องจักรโดยเฉพาะเลยมันเป็นงานโชว์โดยเฉพาะนะครับอ่ะ เรากลับมาดูป๋าชาติกันหน่อยครับอ่าป๋าชาติชาติเจริญทรัพย์นะครับนี่ มาเจอยูทูบเบอร์ดังนะครับช่องอ่าชาติเจริญเจริญทรัพย์นะครับแล้วก็กนิกาทัก รุ่นนี้ประตูมันจะเปิดได้ทั้งสองด้านนะครับก็ได้ยินเซลล์นะครับหรือว่าพนักงานเขา พูดรายละเอียดให้เราฟังนะครับประมาณเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้โอ้โหคือสุดจริงๆนะ เดี๋ยวผมพา มาชมรายละเอียดเดี๋ยวรอป๋าชาติเข้ารีวิวเสร็จ นะครับเดี๋ยวเราเข้ารีวิวต่อ นะครับ
เฮ้ย
มาในธีมสีเขียว
มันหกสูบหรือแปดสูบหรือสิบสองสูบทำไมหัวมันเยอะกว่าหัวจ่ายนั่นน่ะ นับให้หน่อยดิ
อืม
ขึ้นมาดู
นี่ครับ เป็นแบรนด์อ่าระดับต้นๆเลยนะที่ อยู่ในไทยนะครับตัวนี้ผมยังจะไม่พูดรายละเอียดให้มากนะครับเดี๋ยวผมจะจะจัดมาเป็นอ่ารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้เราดูป๋าชาติไปก่อน <laughs>
อ่าเรียกว่า
เดี๋ยวเราดูป๋าชาติกับช่องกรรณิกาทักกันหน่อย นะครับ ก็ทุกอย่างนะครับรูปลักษณ์ภายนอกหรือว่าโฉมของเขาไม่คือคือสวยจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะรถรถไถค่ายนี้นะครับคือสุดจัดอ่ะผมบอกเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอ่า ยูทูบเบอร์ชื่อดังอีกอีกคนหนึ่งนะครับพี่ Ad B&T นะมาเจอกันพอดีนะครับ อ่ะ สวัสดีครับพี่แอดครับ ไปไงมาไงเนี่ย
ส่งมาพอดี
อ๋อมาพอดี
สวัสดีครับ มานี่เลย เจอกันนาน เป็นไง รวยยัง โอ้
อ่ะ วันนี้ก็ยูทูบเบอร์ก็มาหลายช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า ช่องลิฟสายมันแล้วก็กนิกาทักแล้วก็อ่าช่องอ่าป๋าชาติเจริญทรัพย์แล้วก็ช่อง Ad B&T นะครับ Ad B&T โอ้โห นี่อ่ะป๋าชาติโบกมือใส่กล้องครับขอบคุณครับ <laughs> โอ้โอเคนะครับ อันนี้มันครับผม
ได้เลย
อ่าอันนี้มันผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้มันเป็นอ่ารถ รถโม่นะครับมันจะเป็นอ่าโม่ของอ่าทาง Zoomlion เขาจะเป็น เอฟ เอ็กซ์ แซด สามสองศูนย์นะครับ อืม สวยนะครับสวยทั้งสองรุ่นนะครับเดี๋ยวอ่า เรามารีวิวคันนี้กันแหละนะครับ โอเค นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกรายละเอียดแล้วก็มาอ่าพูดคุยรายละเอียดมารีวิวกันนะครับสำหรับอ่าเจ้า Zoomlion คันนี้ อาร์ เอส หนึ่งสามศูนย์สี่ นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ